เสร็จเรียบร้อยครับ คันนาใหญ่ ขยายคันนาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ น่าจะประมาณ แปดเก้า เมตรครับ เมื่อคืนผมก็ได้มาปลูกต้นไม้ไปแล้ว ประมาณสิบกว่าต้น เป็นขี้เหล็กกับต้นสะเดานำร่องไปก่อนครับ เป็นพืชทนแล้ง เดี๋ยวค่อยตามด้วย <coughs> กล้วยไม้ป่าอื่นๆ คิดว่าจะปลูกเป็นประดู่แดง ยางนา ตะเคียนครับ อันนี้เป็นสะเดาครับ ก็ซื้อมานานใส่ถุงไว้ ปรากฏว่าเก็บไว้นานไม่ได้ปลูกสักที มันก็ออกดอกเลยครับ ตรงนี้จะทำเป็นอุโมงค์ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ตรงกลางก็จะทำเป็นทางรถ ทางเดินเล่น ทางรถ แล้วก็อนาคตก็จะวางแผนไว้ว่าจะทำเป็นที่พักกระต๊อบ เถียงนาเล็กๆตามขอบตามริมขอบคันนาเนี่ยครับ คิดว่าจะทำเป็นกระต๊อบยื่นออกไปตรงที่นา ข้างบนนี้ก็จะเป็นทางรถทางเดิน ทำสองฝั่งครับ สองฝั่ง ฝั่งนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยที่ปลูกไว้นานแล้วตั้งแต่หน้าฝน คือดินมันไม่ดี มันเป็นดินแข็งมาก ดินก้นสระ มันโตได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับ ต้องประคบประหงมอย่างดี ทั้งปุ๋ยคอก เศษฟางอะไรมาคุมนะครับ ไม่งั้นตายแน่ๆ ใช้ระบบน้ำด้วย ใช้ระบบน้ำช่วย นี่ครับ เป็นระบบน้ำ <coughs> มินิสปริงเกอร์ ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำอยู่ เนี่ยถ้าไม่รดน้ำก็คงจะไม่รอดนะครับ ก็จะปลูกพวกขี้เหล็ก พวกสะเดา สลับกันไป หลักๆก็คือตั้งใจว่าจะปลูก ประดู่แดง นี่ครับต้นประดู่แดง ปลูกก่อนต้นกล้วยอีก ปรากฏว่ามันเหลืองมันดินไม่ดี ดินก้นสระมันเหนียวแข็ง ก็เลยเอากล้วยมาปลูกนำร่องเป็นพี่พี่เลี้ยง ก็ปรากฏว่า ก็อาจจะพอช่วยได้นะครับ คือดินก้นสระนี่โอ้โหต้องบำรุงให้ดีนะครับ ไม่งั้นก็แย่ นู่นอ่ะขาวๆที่มองเห็นดินก้นสระทั้งนั้นเลย หญ้าแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดที่ผม ได้ศึกษาได้ดู จาก ช่องทางต่างๆนะครับ ดินก้นสระเนี่ยต้องบำรุงก่อนปลูกต้นไม้ไม่ใช่ว่าขุดปลูกเลย ถ้าขุดปลูกเลยก็คือไม่รอด ไม่ตายแต่ไม่โต ผมได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โชคดีมากนะครับเนี่ยต้นกล้วยเนี่ย มันก็โตให้นะ แล้วก็ มาดู ที่ปลูกข้างๆต้นกล้วยเนี่ยครับมันก็ ช่วยในเรื่อง ร่มบังร่มเงาได้ให้ต้นกล้วยช่วยบังแล้วก็อาศัยน้ำจากต้นกล้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตเดี๋ยวจะปลูกต่อ ไปเรื่อยๆจนสุด แนว คันนาเนี่ยนะครับ แล้วก็ตามเนี่ยตามร่องไอ้ตามขอบ ขอบคันนาที่ชันๆเนี่ยผมคิดว่าจะเอา หญ้าแฝกมาปลูก กับ อะไรตะไคร้ แล้วก็คิดว่าจะปลูกต้นไม้พวกยางนาตะเคียนเนี่ย ลงไประหว่างกลางของสัน คันเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าต้องลองดู สำหรับตรงนี้ก็เป็นที่นาที่จะปลูกข้าว สังเกตดูนะครับนี่คือหน้าแล้งเดือนกุมภาพันธ์กลางเดือนกุมภาพันธ์ เข้าหน้ากำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้ว มองไปที่ไหนก็เหี่ยวแห้งแห้งแล้งไปหมดเลยทุ่งนาก็ แห้งนะครับ แต่ที่เขียวก็คือนี่ครับตรงต้นกล้วยนี่แหละ ตรงที่มีน้ำมี ปุ๋ยนี่แหละเขียว ไอ้ดินดินที่ขุดขึ้นมานะครับดินที่ขุดขึ้นมานี่ก็ เป็นดิน เป็นหน้าดินของ พื้นนา มันก็ยังชุ่มชื้นอยู่ยังอ่อนนิ่มอยู่ผมก็เลย รีบปลูกต้นไม้เลยเห็นเขาบอกอย่างนั้นนะครับ มีลุงคนหนึ่งที่ใน YouTube ผมก็ เอาตามที่แกบอก ก็คือ ปรับดินแล้วก็ รีบปลูกเลย เพราะว่า ดินมันยังอ่อนนิ่มอยู่มันยังไม่แข็งรากต้นไม้มันก็จะ ไปต่อได้ง่ายครับผมก็เลยปลูกแต่ว่า หน้านี้เป็นหน้าแล้งก็ต้องรดน้ำหน่อยนะครับ ต้องรดน้ำช่วยไม่งั้นอาจจะไม่รอด กว่าจะผ่านมีนาเมษากว่าจะฝนจะลงก็ น่าจะหนักหนาสาหัสอยู่นะครับ นี่คือน้ำ จะหมดแล้ว จะหมดแล้วครับ ปีนี้มันแล้งสุดๆแล้งมากจริงๆนะครับ ต้นไม้ก็ต้องรดน้ำทุกวันไม่รดไม่ได้ตายครับ นี่ก็เป็นสระอีกลูกหนึ่ง นี่เป็นสระพอดอ ของกรมพัฒนาที่ดิน นี่ก็จะแห้งเหมือนกันครับ ตอนแรกก็แห้งหนักเลยก็เลยย้าย ย้ายปั๊มน้ำ มาไว้ฝั่งนี้ปรากฏว่าฝั่งนี้ แห้งตามไปด้วย ที่จริงมีสระใหญ่อยู่นู้นอีกนะครับ กว้างสิบเมตรยาวหกสิบเมตรอยู่นู่นก็แห้งเหมือนกัน นะครับ มีคลองไส้ไก่อีกคลองไส้ไก่ ยาวไปฝั่งนู้น ก็ยังแห้งครับ เราพาไปดูคลองไส้ไก่ ตรงคันคูที่ขุด คลองขึ้นมาก็ ปลูกต้นไม้รอบๆริมคลองครับ จะเป็นกล้วยมะพร้าวหลักๆ ตรงพื้นที่ว่างนี้ก็ปลูกถั่วลิสงครับตอนนี้ก็กำลังงามดีอยู่ นี่ก็มะพร้าวที่ปลูกช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนจะโตดีอยู่ครับ นี่คือคลอง ไส้ไก่ที่ขุดไว้ปีที่แล้ว ช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้ว อ่าเดือน อ่าเดือนมีนาคมนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ก็เหลือแค่นี้ครับน้ำลึกสองเมตรกว้างสามเมตรลึกสองเมตร ต้นไม้ที่ปลูกไว้ตามริมคลองก็ เริ่มเหลืองเหี่ยวแล้ว ที่จริงมันดูเหมือนว่าจะมีน้ำซึมออกมาตรงนั้นนะ ก็น่าจะพอช่วยได้บ้าง ให้ดินชุ่มชื้นบ้างนะครับ ดูข้างบน ที่เนิน แห้งหมดแล้ว ข้างนู้นเป็นสวนยางพาราของเขานะครับ มันก็เขียวอยู่บ้างมีสวนยางพาราแต่ที่นาเนี่ยแห้งมากแล้งสุดๆฝั่งนี้เป็นต้นไม้ป่า ปลูกไว้ริมขอบ คันคันคลอง อีกฝั่งหนึ่งจะปลูกเป็นต้นไม้ป่าตะเคียนยางนา ไม้แดง ประดู่ ปลูกสลับกัน ห่างแค่เมตรเดียว ปลูกถี่ๆนะครับเพราะว่า มันปลูกบนคันนาแบบนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ปลูกเป็นผืน ผมก็เลยปลูกถี่ไว้เรียงแถวเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ปลูกหน้าฝนที่ผ่านมาเหมือนกันตอนแรกก็คิดว่ามันมันเหมือนจะไม่โตนะครับ เพราะว่า ดินมัน ดินมันเป็นดินก้นสระดินขาวๆแบบนี้นะอันนี้ดินขาวๆเนี่ย แข็งมากครับ ถ้าไม่โดนน้ำนี่แข็งมากแต่พอโดนน้ำปรากฏว่าละลายเละเลย อ่าก็ปลูกต้นกล้วยแซมเป็นพี่เลี้ยงครับ ยางนาก็กำลังโตดี บางต้นก็ไม่โตนะครับมะพร้าวก็เหี่ยวแห้ง นี่คือ พื้นที่ ทุ่งนาของภาคอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในโซนของนอกพื้นที่ชลประทานนะครับ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่รอบบริเวณเขื่อนลำปาวมันก็แห้งแล้งแบบนี้แหละ อยู่ฝั่งทาง โซนตะวันออกกาฬสินธุ์ตะวันออก ค่อนมาทางมุกดาหาร กุเชลายเขาวงครับ ก็เป็นแบบนี้เลยสภาพความแห้งแล้งของพื้นที่แถบนี้ ถ้าผมไม่ขุดคลองไม่ขุดสระไม่ขุดเพิ่มแหล่งน้ำไว้ก็ ไม่ได้แบบนี้หรอกครับ ก็ก็อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวไร่ชาวนา อย่าเสียอย่าเสียดายที่นาครับ ขุดไปเลย ขุดวางแผนดีๆขุดเอาน้ำเก็บไว้ใช้ใน ฤดูแล้งมันได้ประโยชน์มากกว่าการที่เราจะทำนาอย่างเดียว นี่ครับการทำนาอย่างเดียวก็ได้แค่ข้าวปีละครั้ง ราคาก็ไม่ดีตกต่ำไม่คุ้มค่า เราเอาสระน้ำมาปลูกต้นไม้พืชอื่นๆดีกว่า ปลูกผสมผสานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ดีกว่าครับ นี่ครับต้นไม้ต้นมะพร้าวกำลัง ขึ้น แตกยอดเลย นี่ขนาดไม่ค่อยได้ให้น้ำเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นเทปสายน้ำพุ่งครับ ที่เคยทำคลิป คลิปสั้นลงไป ตรงนี้ผมว่าจะทำเป็น หลุม หลุมอาหารให้ต้นไม้เดี๋ยวเอาเศษ วัสดุเศษ พวกกิ่งไม้ใบไม้แห้งแล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรมาลงในหลุมนี้ ให้มันเป็นอาหารใน ระยะยาวครับ คล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะหลุมพอเพียงเพอร์มาคัลเจอร์ นี่ครับอันนี้ก็เป็นหลุมเหมือนกัน ยังทำไม่เสร็จ โอเคครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจสำหรับ สวนเย็นสบายผมตั้งชื่อว่าสวนเย็นสบาย เพราะอนาคตข้างหน้าที่นี่จะเป็นที่แห่งความร่มเย็น จะอยู่แบบเย็นสบายที่อื่นอาจจะร้อนอบอ้าวในหน้าร้อน ที่นี่จะต้องเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ของผมและครอบครัวและ พี่น้องที่ ต้องการที่จะมาเยี่ยมชมมาพักผ่อน ในอนาคตนะครับ ผมจะปลูกต้นไม้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ